นี่ฮะตอนนี้พ่อพายขออาหารนะ เสียง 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 ขอเสียงเสียง เสียง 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 ขอเสียง ขอเสียง อ้าวเกิดอะไรขึ้นกับพ่อพายครับวันนี้ฮะร้องแต่เช้าเลย หิวแต่เช้าเลย เสียงเสียง เสียง เสียง ขอเสียงขอเสียง เสียง นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้านี้ที่ศูนย์ช้างทองคำครับเมื่อคืนฝนตก ฝนตกทั้งคืนเลยนะฮะ วันนี้ก็ท้องฟ้าครึ้มๆนะไม่มีแดดนะ เออ เป็นยังไงเนาะ ท้องฟ้าครึ้มๆไม่มีแดดนะ บรรยากาศที่ศูนย์วันนี้ฮะ ป้าทองห่อ กับลุงบัวเดินทางมาถึงแล้วนะกำลังตั้งร้านขายกล้วยนะฮะ เช้านี้ ก็ฝนตกทั้งคืนเลยนะ ตอนนี้ป้าทองห่อกำลังแพ็คกล้วยนะ เมื่อวานเห็นไปเพิ่มสต็อกมาขายหมดนะ
เอาบีเอ็มมาขับเอาขยะ
ฮ่าฮ่า โอ้ยนู่นเพียวเพียวอยู่นู่น
พ่อพายเป็นอะไร พ่อพายเป็นอะไร เตะโซ่ทำไม เตะโซ่ทำไมพ่อพาย รอ รอก่อน รอก่อน ไม่ต้องรีบ รอก่อน รอก่อนนะ หิวก็รอก่อนแปดโมงเช้าเอง เอาละครับเตะโซ่ เรียกร้องนะเสียงเสียง เสียง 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 อ่ะบรรยากาศเช้านี้ครับพ่อพาย หิวแต่เช้าเลยเสียง เสียง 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 ขอเสียง
ตายเสกมาอย่างนี้อย่างนี้
อ่ะซ้ายเซกซ้ายเซก เสียง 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 ขอเสียง เสียง ตาบัวกับช่างนิดกำลังปัดกวาดใบไม้นะครับเมื่อคืนฝนตกใบไม้ร่วงเยอะเลย
ปลาทูเก่าๆฮอทดอกใหม่ๆและ ปลาหมึก
อ๋อ
ทอด
ปลาหมึกทอด
ไม่มีไม่มีอะไรอะครับ
อืม
ไม่เป็นไรครับมานากินง่าย
ครับ เมื่อเช้าก็จะมีปลาทูทอดปลาทู ที่ยังไม่หมดแต่เมื่อคืนเนาะ
ใช่ ก็ เขาเรียกไง ใช้ให้ได้ประโยชน์สูงสุด
ครับเอามาอุ่นใหม่
ให้คุ้มกับที่ เอฟ ซี ได้ มอบให้มา
ครับ
เราก็ทำไป
ครับผม
เนี่ยปลาทูปลาทูอร่อยครับปลาทูมัน
อืม
ไม่เค็ม
ไม่เค็มเนาะ
มีน้ำปลาพริกอยู่ รับรองอร่อย
ครับผม อร่อย
เออ เดี๋ยวมานาก็จะหนีผมแล้วครับ
แล้ว อ่าป๋าป๋าจะอยู่ ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมอยู่ที่นี่ต่อเลย
ไม่ได้ไป
ตอนนี้ไม่เดินทางไปไหนแล้ว
ไม่ไปเนี่ยเพราะที่แรกว่าจะไปยโสกับอาจารย์เอ วันนั่งคิดอยู่คนเดียว กลับมาแล้วทำไงวะเนี่ย ก็พอเห็นบอกตา ตั้มจะไปอ้าว แล้วใครอยู่อ่ะ ก็มีมานาเอ้า
อืม
แล้วเราจะไปยังไงอ่ะถ้าไปอาจารย์เดก็จบเลย
อืม ครับ
มานาก็อยู่โยงจริงอะทีนี้ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ เขาเรียกว่าช่วยเหลือกัน
ครับผม
เมื่อ สัญญาว่าจะอยู่
อืม
ช่วยกันก็ต้องช่วยกัน
ครับ อ่ะ
เรียกเราไม่ทิ้งพ่อ
อืมถูกต้องครับ
เราไม่ทิ้งพ่อพาย
ครับ
ให้อยู่เดียวดายโดดเดี่ยวเดียวดายเหมือนเมื่อก่อนที่ผ่านมาครับ
ครับ อืม ครับผมเอามาดูมาเร็วมาดูเมื่อเช้า
ก็เลย เช้าเช้านี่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 อยู่นี่
นี่มี
ฮอทดอก
ฮอทดอก
ฮอทดอกแค่นี้ อาหารเช้านี้
อืม อาหารเช้านี้
ทอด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 อาหารทอดเป็นทอดทอด
ทอดทอด
เห็นไหมครับข้าว ข้าวข้าวก่อน
ข้าว
ข้าวเมื่อจะจะหุงใหม่ กลัวว่าจะเหลือครับ จะทิ้งเปล่าๆก็เลยอุ่นเลยก็โอเคได้อยู่สองคน
ก็เลยอุ่น ครับผม
ประมาณนี้ได้เสร็จแล้วเราค่อยหุงใหม่ตอนกลางวัน
ครับผม
จะได้วัตถุดิบจะได้คุ้มค่ากับ เอฟ ซี ที่มอบให้มา
ครับผม
นะครับ ทำตามเอ่อเขาเรียกอะไร ทำตาม คือทำประโยชน์ให้สูงสุดอะไม่ใช่ทำตามทำประโยชน์ให้สูงสุดที่เขามอบให้มาไม่ใช่ว่าอันนี้หมดทิ้ง เทไม่ได้นะอันนั้นผิดครับ ต้องเราต้องเห็นใจ เอฟ ซี เขาด้วย
ครับ
ว่ามีเจตนาช่วยเหลือเราแล้วเพราะฉะนั้นกินให้คุ้มค่า
ครับมี มีอะไรจะบอกพ่อพายไหมฮะ
พ่อพาย
ฮะ
โอ้พ่อพายไม่ต้องเป็นห่วงนะ พ่อครัวยังอยู่
พ่อพาย
แถมเป็นยูทูบเบอร์ด้วย
โอ
มือส้มัครเล่นไม่ใช่มือมืออาชีพมือสมัครเล่น ก็ก็ช่วยได้พอประมาณ
ฮะ ครับ
ก็เมื่อวานนี้ก็ไลฟ์ตั้งแต่นู้น ตั้งแต่สมุทรสาคร มือก็ขับจับโทรศัพท์ด้วย
อ๋อ
โอ้ย อะไรจะขนาดนั้น
โอ้เป็นสมุทรสาคร
วิ่งมาสี่สิบห้าสิบ ข้างหลังครับบีบแต่เบ้นเบ้นเบ้นไล่มา
อืม อืม
เออได้สักพักสามได้ครึ่งชั่วโมง ลงเลยครับ ไม่ใช่อะไรหรอก โทรศัพท์ร้อน
อ๋อ
ฮีทเลยแล้วหยุดเลย หยุดไลฟ์เลยครับ
ครับ
มันร้อน โอเคนะครับ
ครับผม
อืม กลัวไม่ครบนะน่ะ
อ่ะนี่คือบรรยากาศเช้านี้ครับทุกคนครับศูนย์ช้างทองคำ ป่าเทศทอดไส้กรอกกับปลาทูเนาะแล้วก็ ปลาหมึก นะพ่อพายก็หิวแต่เช้าเลยนะครับแล้วก็ ลุงบัว พี่นิดนะช่วยกันปัดกวาดทำความสะอาด นะบริเวณ ลานนะครับ ไว้รอต้อนรับแขกยามเช้า ไอ้แดงไอ้ขาวก็ รออยู่ตรงนี้ครับหิวข้าวแล้วนะนี่แดงดำ หิวแล้วนะครับเออ เดี๋ยวเตรียมให้กินนะรอแป๊บนะดำนะ นอนรอกินข้าวอยู่นะ เนี่ยสามตัวที่อยู่กับเราฮะ จะอยู่กับเรานะก็จะไม่แต่ไอ้ เจ้าอีกตัวนึงก็จะอยู่กับทางควอนต้านะครับมา เช้านี้ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับ